ได้เลยครับ
โค้ชคะการฝึกซ้อมก่อนที่จะพบกับโดมินิกันเป็นยังไงคะ
ก็เป็นการฝึกซ้อมที่เราต้องมาทบทวนรูปแบบของเรานะครับ ประกอบกับในเรื่องของการที่ เอาโครงสร้างที่เขาเล่นนะครับมาให้เด็กเรียนรู้ แล้วก็เพื่อจะนำไปใช้ในวันพรุ่งนี้ครับผม
โดมินิกันสไตล์การเล่นเราต้องรับมือในลักษณะไหน
เมื่อวานจากการฟอร์มดูฟอร์มการเล่นนะครับเขาเล่นได้ดีมากนะครับ แล้วก็เรื่องของความหนักหน่วงเนี่ยดีมากรวมถึงระบบบล็อกกับ defense นะครับพรุ่งนี้เราเจองานหนักครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าเราต้องเล่นในรูปแบบของเราเนี่ยให้ได้จำเป็นที่สุดนะครับ ถ้าเราไปเล่นตามเขาเนี่ยเราเสร็จแน่ครับ เพราะฉะนั้นผมหวังว่าเด็กๆเนี่ยก็มีความมั่นใจนะครับในสไตล์ของเราเหมือนกันนะครับ เราต้องเค้นระบบของเรานะครับในเรื่องของการเล่นอย่างผสมเนี่ยมาเล่นกับเขาให้ได้
ค่ะอาจารย์คะสภาพร่างกายนักกีฬาอาจารย์มองไงคะ
ผมว่า ดูค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บ แล้วก็ความล้าก็มีมั่งนะครับ แต่แต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาที่มาช่วยพวกเราในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพนะครับ ในเรื่องของถึงจะพักผ่อนน้อยเราก็ได้ในเรื่องของการฟื้นสภาพของกล้ามเนื้อกลับมาได้ดีขึ้นนะครับ ดูจากสองแมตช์ที่แล้วเนี่ยผมว่า กลับมาได้พอสมควรเลยนะครับ ต้องต้องขอบคุณครับในเรื่องของการที่ช่วยพวกเราในเรื่องของการแข่งขัน หรือ performance เด็กได้ดีขึ้นครับ
อาจารย์คะในรอบที่สองเนี่ยฝ่ายวิทย์เขาก็จะตามเราไปด้วยเลยป่ะคะ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้โดยโดยแผนนะครับเขาก็จะตามเราไปที่อีกเมืองหนึ่งด้วยนะครับ เราก็พยายามนะครับในเรื่องของ ที่จะฟื้นสภาพเด็ก เพราะว่าเกมในรอบสองเนี่ยหนักทุกทีมนะครับสำคัญมากนะครับ ถ้าร่างกายเด็กไม่ถึงเนี่ยผมว่าจะลำบากครับในส่วนนี้ครับ
อืมครับเออแม้ว่าเราจะมีแต่เราจะเข้ารอบแล้วแต่ว่าการคว้าแต้มครั้งนี้มันก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหมครับกับโดมินิกัน
ครับสำคัญครับเพราะว่ามันจะมีผลไปต่อถึงรอบต่อไปนะครับพูดง่ายๆว่าเรากับโดมินิกันแล้วก็ตุรกีกับ POLAND เนี่ยใครชนะก็จะขึ้นอันดับไปนะครับเพราะฉะนั้นมันมีผลถึงแพ้ชนะจะเท่ากันมันต่างที่ผลคะแนนนะครับเราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อเพื่อจะเอาคะแนนเนี่ยตุนไปรอบต่อไปครับ
ครับโค้ชครับ
ไงคะแนนเอาสภาพร่างกายก่อนพร้อมที่จะเจอโดมินิกันทีมใหญ่ทีมไหมคะ
สภาพร่างกายก็ถือว่าโอเค โอเคขึ้นเยอะก็อาจจะมีอย่างที่โค้ชบอกเหนื่อยอ่าล้าบ้างเงี้ยค่ะก็ สำหรับพรุ่งนี้ก็ ลุยเต็มที่ ค่ะ
อืม เป็นการเจอโดมินิกันเนี่ยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยเราต้องใช้เทคนิคไหนพิชิตเขาฮะ
อืมก็น่าจะเป็นเรื่องของความเร็วค่ะความเร็วแล้วก็ระบบทีมเวิร์กที่ดี อ่าทำหน้าที่ของแต่ละคนให้ดีแบบเนี้ยค่ะก็น่าจะหนูว่าช่วยได้แล้วก็ไม่ผิดพลาดเองเล่นเล่นเป็นสไตล์ของทีมเราแบบเนี้ยค่ะ
อืมสิ่งหนึ่งที่เห็นแบบดีกว่าทุกครั้งเลยนะครับคือแมตช์ติดๆอย่างนี้แต่ผู้เล่นไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บเลยครั้งนี้ทำไมมาดีกันขนาดนี้ครับ
อืม <laughs> เรื่องนี้ก็หนูว่าน่าจะ ด้วยสภาพร่างกายของทุกคนที่ดีดีขึ้นแล้วก็น่าจะได้ของทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยด้วยเรื่องของอ่ามี ทีมงานของ
กก
กกทเข้ามาช่วยด้วยมันก็เลยแบบช่วยอย่างน้อยมันก็มีแหละค่ะตึงบ้างแล้วก็ได้ตรงนี้มาช่วยมันก็ทำให้ recovery ได้ได้ดีขึ้นค่ะ
บอกคนดูหน่อยครับพรุ่งนี้เจอโดมินิกัน
ก็สำหรับพรุ่งนี้นะคะทุ่มหนึ่งบ้านเราเหมือนเดิมนะคะก็ช่วยเชียร์และส่งกำลังใจให้พวกเรากันเยอะๆนะคะส่วนพวกเราก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็สู้เต็มที่ค่ะ
ขอบคุณ
<laughs>
เดี๋ยวเรา